In Japan for the murders of 9 people in 2017, ending a case that grabbed local headlines as the Twitter killer. 30-year
9 dismembered bodies were discovered by Japanese police in an apartment near Tokyo. Police say the 27-year-old who lived there, Takahiro Shiraishi, confessed to mutilating the bodies of 8 women and 1 man and hiding them in coolers.
ในยุคดิจิทัลที่มนุษย์สามารถเข้าถึงกันได้ด้วยปลายนิ้ว ความเหงาความเปราะบางและความเจ็บปวดก็ถูกเข้าถึงได้เช่นเดียวกันนะครับ ชิไรชิเนี่ยจริงๆเขาไม่ใช่อัจฉริยะ และเขาก็ไม่ใช่ฆาตกรโรคจิตตามแบบฉบับหนังสืบสวนแต่อย่างใด แต่คือผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่เข้าใจว่าจุดอ่อนของผู้คนคืออะไร และเขาก็ใช้มันอย่างได้ผลนะครับ จนบางครั้งอันตรายที่สุดไม่ใช่คนที่ถือมีด แต่คือคนที่ฟังเราอย่างตั้งใจ นี่คือสมญานามครับฆาตกรทวิตเตอร์กับความเงียบที่ส่งเสียงดังในห้องเล็กของเมืองซามะ ใกล้ใจกลางเมืองญี่ปุ่นนะครับ ในอพาร์ตเมนต์แคบๆทางตอนใต้ของกรุงโตเกียว มีบางสิ่งส่งกลิ่นเหม็นออกมา เรียกว่าทะลุกำแพงบางๆของเมืองซามะ จังหวัดคานางาวะ กลิ่นที่ไม่ใช่อาหารบูด ไม่ใช่ขยะหมักหมม แต่เป็นกลิ่นของเนื้อดิบ เนื้อที่เคยเป็นมนุษย์ครับ ย้อนกลับไปปลายเดือนตุลาคมในปี 2017 ตำรวจญี่ปุ่นเดินทางไปยังห้องพักหมายเลข 203 ของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่า ทาคาฮิโร่ ชิไรชิ ชายหนุ่มวัย 27 ปีที่ดูไม่มีอะไรโดดเด่น ไม่มีประวัติอาชญากรรม และไม่มีเรื่องที่ต้องน่าระแวดระวังในตัวเขา แต่ภายในห้องเล็กแห่งนั้น ตำรวจพบกล่องเก็บของพลาสติกเรียงซ้อนกัน และในแต่ละกล่องก็บรรจุชิ้นส่วนของมนุษย์ มีทั้งแขน ขา ศีรษะ มีการแยกชิ้นอย่างเป็นระบบราวกับการจัดของสะสม และเมื่อรวมทั้งหมดครับ พบว่าเขาได้พรากชีวิตผู้คนไปประมาณ 9 ราย เป็นหญิงสาว 8 คน และชาย 1 คนด้วยกัน และแน่นอนทั้งหมดนี้เริ่มต้นมาจาก ทวิตเตอร์ ครับ ทาคาฮิโร่ไม่ได้ฆ่าแบบคนคลั่ง ไม่ใช่ฆาตกรที่ออกอาละวาดด้วยมีดภายในห้าง ไม่ใช่คนเสียงดัง ไม่ใช่คนมีปัญหาทางจิต เขาเงียบครับ มีใบหน้าธรรมดาที่ดูอ่อนโยน และที่สำคัญเขารู้จักฟัง เขารู้ว่าหญิงสาวในยุคนี้กำลังพูดถึงความตาย ความโดดเดี่ยว และการที่อยากจะหายไปจากโลก เขาไม่ตัดสิน ไม่เตือน ไม่พูดคำว่าสู้ๆ เหมือนที่ใครๆเขาก็ชอบพูดกัน เขาเพียงแค่บอกว่า ผมช่วยคุณได้นะ ถ้าคุณอยากตาย ผมจะฆ่าคุณนี่เอง ทวิตเตอร์เป็นสถานที่ที่เงียบได้ครับ แม้จะมีข้อความใหม่ที่วิ่งขึ้นทุกวินาที บางคนใช้มันระบาย บางคนก็ใช้มันร้องขอ บางคนใช้มันบอกลาแบบไม่มีใครรู้ ทาคาฮิโร่ได้มีการเปิดบัญชีชื่อว่า @hangingpro ซึ่งแปลว่าผู้เชี่ยวชาญการแขวนคอ เขาโพสต์ข้อความที่ดูเหมือนจะเข้าอกเข้าใจ บางข้อความเสนอจะฆ่าให้ บางครั้งเขาบอกว่าอยากจะตายไปด้วยกันกับคนที่อยากตายไปด้วย แต่ทั้งหมดนั้นเป็นคำโกหกครับ เขาไม่ได้อยากตาย เขาแค่ตื่นเต้นที่จะฆ่า ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมปี 2017 หญิงสาววัยรุ่นหลายรายในเขตคันโตได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนยังเรียนหนังสือ บางคนมีแฟน แต่ส่วนใหญ่มีสิ่งหนึ่งครับที่เหมือนกันก็คือ พวกเธอเคยโพสต์ข้อความที่ส่อแววว่า อยากฆ่าตัวตายลงไปในทวิตเตอร์ หนึ่งในนั้นคือนักเรียนหญิงวัย 15 ปีที่โพสต์ว่า อยากหายไป อยากมีใครเข้าใจบ้าง ทาคาฮิโร่ ชิไรชิ ตอบกลับโพสต์นั้นอย่างรวดเร็ว และเริ่มบทสนทนาอย่างอ่อนโยน ไม่นานครับ เธอคนนั้นก็หายตัวไป อีกคนคือหญิงวัย 21 ปีที่ถูกแฟนหนุ่มทิ้ง และเพิ่งออกจากงาน เธอพูดถึงความสิ้นหวังหลายครั้งในทวิตเตอร์และสุดท้ายก็ตอบรับข้อเสนอที่ดูอบอุ่นจากชายแปลกหน้า ที่เขาเสนอมาว่า ไปตายด้วยกันไหมครับ ผมจะทำให้มันไม่เจ็บ เธอไปยังสถานีรถไฟฮาจิโอจิ และไม่กลับมาอีกเลย ศพแล้วศพเล่าครับถูกพาเข้ามาในห้องนั้น ทาคาฮิโร่ชิไรชิฆ่าด้วยวิธีการคล้ายกันทั้งหมดนั้นคือการรัดคอจากด้านหลัง และจัดการกับร่างไร้ชีวิตทันที เขาใช้เลื่อย มีดแล้วก็เชือก มีหลักฐานว่าเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยครับในการแยกชิ้นส่วน ราวกับว่าแต่ละศพนั้นคืองานฝีมือชิ้นหนึ่งเลย ไม่ใช่ความโกรธและไม่ใช่การล้างแค้นด้วยครับ แต่เป็นความรู้สึกตื่นเต้นแบบบริสุทธิ์ เขาบอกกับตำรวจว่า ผมรู้สึกดีเวลาฆ่าคน ผมไม่ได้เสียใจเลย แต่ผมแค่กลัวการโดนจับนะ